จะเป็นแม่ที่ดีที่สุดต้องทำยังไง เลือกสิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุดให้ลูกทานตั้งแต่คำแรก แต่คำเล็กๆคำนี้จะพอไหมนะสำหรับเขา คอยลุ้นว่าเขาจะทำได้ไหม ลูกจะสนุกกับสิ่งที่เราให้หรือเปล่า จะเข้าใจสิ่งที่เราสอนไหม เขาจะจินตนาการได้แค่ไหน แล้ววันนี้ฉันก็ค้นพบว่าทุกๆคำที่ฉันให้เขาด้วยความรักมันเพียงพอที่สุดแล้ว ให้คำรักจากแม่มีคุณค่าที่สุดตั้งแต่คำแรก